Neuralink อัปเดตนวัตกรรมกับผู้ป่วยที่ถูกปลูกถ่ายชิปสมองรายแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยี การปลูกถ่ายชิปในสมองที่โด่งดังอย่าง Neuralink ซึ่งล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการอัปเดตการปลูกถ่ายชิปสมองให้กับผู้ป่วยรายแรก กับนายโนแลนอาร์เบอร์วัย 29 ปี ซึ่งป่วยเป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงไหล่ลงไป หลังจากประสบอุบัติเหตุขณะดำน้ำ จึงได้รับการปลูกถ่ายชิป Neuralink ในสมอง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยนายอาบอนะครับ ได้กล่าวว่าการผ่าตัดมีความง่ายดายมาก ซึ่งเขาได้ใช้ชิป Neuralink ในการเล่นวิดีโอเกม และสามารถเล่นติดต่อกันได้ถึง 8 ชั่วโมง ถึงแม้ชิปอย่าง Neuralink จะยังไม่สมบูรณ์แบบ และประสบปัญหาบางอย่าง อีกทั้งการเล่นเกมของเขานะครับ ยังเป็นการเล่นโดยที่ไม่ต้องขยับมือ ซึ่งเขาใช้เพียงความคิดในการเคลื่อนเคอร์เซอร์ของเมาส์บนคอมพิวเตอร์ สำหรับชิป Neuralink นะครับ ก็เป็นชิปที่มีขนาดประมาณเหรียญ1ปอนด์ โดยมีการปลูกถ่ายในกะโหลกศีรษะ และมีสายกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งสามารถอ่านการทำงานของเซลล์ประสาท และส่งสัญญาณไร้สายกลับไปยังหน่วยรับสัญญาณ โดยสมองของมนุษย์นะครับ เป็นที่ตั้งของเซลล์ประสาท 86,000 ล้านเซลล์ ซึ่งเป็นเซลล์ประสาทที่เชื่อมต่อถึงกัน ทุกครั้งที่ต้องการเคลื่อนไหวรู้สึกหรือคิดแรงกระตุ้นไฟฟ้าจะถูกสร้างขึ้น และส่งผ่านเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์ได้อย่างรวดเร็ว ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกหนึ่งขั้นนะครับ ที่ประสบความสำเร็จสำหรับเทคโนโลยีชิปในสมอง Neuralink นี้ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้